อ่ะเป็นยังไงสำหรับ EP 2เปิดมาก็คือน้องไปเขาเรียกอะไรไปถึงจุดแรกเหรอตอนแรกเลยอ่ะเออถึงจุดพัก
โอ้ย ใช่จุดแรก เพื่อเข้าที่พักอืม
จุดพักจุดแรกก็เป็นแบบไม่ค่อยราบรื่นเนาะตอนจุดแรกเพราะว่ายัง่ไม่ลงตัวเท่าไหร่ไม่
ใช อืมเพราะเพิ่งบางคนก็เพิ่งเคยกางเต็นท์กางอะไรแล้วก็ทำอาหาร
ใช่ใช่ ใช่ก็คือเขายังแบ่งหน้าที่กันไม่แบบ
ไม่ชัดเจนอืม
ไม่ชัดเจนมันก็เลยเหมือนกับว่ามันก็เลยช้า
ใช
มันก็เลยเป็นแบ่บการทานข้าวการก่อเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างช้าไปหมด
อืม ใช่ไม่มีคนแบบต้องรอเนาะแบบแต่ละคนกว่าจะ
อืม อืมมันต้องรอกัน
ก่อไฟอะไรเงี้ยอืมก็เลยไม่รู้วิธีว่าต้องจัดการยังไง
ใช่ ใช่แล้วก็แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีในคืนแรกเนาะก็มีแบบได้กินย่างอะไรกันสเต็กก่อย่างเหมือนแบบ
ใช่ เออ มีมาม่าด้วยเนาะที่น้องกินเออ
มาม่าน่ากินมากใส่ไข่เยอะๆอ่ะแล้วก็เป็นมาม่าที่น้องๆบอกว่าอร่อยที่สุดเลยที่แบบรู้สึกว่ามาม่ามันอร่อยมากวันนี้
ใช่ <chuckles> อืมถ้าเราอะลองคิดที่เราเคยไปเข้าค่ายต่างๆนะที่เราเลยผ่านมาของแบบนี้เนี่ยมันจะอร่อยเออ
อืม ใช่ ใช่มันจะสดร้อนๆอากาศเย็นๆ
ใช่
แล้วว่าถ้ายิ่งกินหลายๆคนน่ะในหม้อเดียวกันแบบมันอร่อยอ่ะแบบนั้นอ่ะอืมมันอร่อยมันอร่อยเข้าใจเลยเข้าใจน้องๆมากๆแล้วก็น้องๆที่แบบนอนอยู่ในเต็นท์แล้วก็พูดถึงอาหารนะ
เนาะ เออ
คือมันเป็นอะไรที่เนาะยิ่งเราไม่มีให้เรากินอ่ะมันจะยิ่งอยากอ่ะเออมันจะยิ่งอ่ยากกินทุกอย่างที่ขวางหน้า
อยากใช อืม
แต่ถ้าเรามีให้กินอ่ะอย่างเช่นเราอยู่ใกล้ร้านค้าเราจะไม่อยากกินนะอยู่ใกล้ร้านอาหารก็เฉยๆ
ใช่
ใช่แต่ถ้าเรายิ่งไปลำบากอะมันจะยิ่งเห็นคุณค่า
เนาะของที่แบบธรรมดาอาจจะเป็นของที่อร่อย
ใช่
ใช่
อืมแล้วก็ทีนี้ก็มีพอหลังจากผ่านคืนแรกไปใช่ไหมก็มีเหตุการณ์อะไรไหมไม่ได้มีอะไรเนาะก็ประมาณนี้ในคืนแรกไม่ได้มีกิจกรร่มอะไร
ไม่มี ใช อืม
ทีนี้ก็เดินทางต่อเนาะแล้วก็มีบาดน้องน้องน้องซันนี่ก็มีบาดเจ็บนิดนึงเจ็บนิดนึงก็คือพักบ่อยเอาพักบ่อยๆแต่น้องก็พยายามเดินให้ไวกว่าเพื่อนพี่จะได้
ใช่มีเจ็บนิดหน่อย อืม ใช่ไปพักก่อนพักด้านหน้าเพื่อนเนาะจะได้
ไม่เป็นตัวถ่วงอะไรเงี้ย ใช่
ให้เพื่อนมาถึงพอดีจะได้เดินต่อไปเรื่อยๆเออ
อืม ใช่แล้วก็ไปอีกจุดหนึ่งแล้วก็ก่อนที่จะไปเขามีการวางแผนเนาะรอบเนี้ยว่า
ใช่ เออ
ให้มีกลุ่มที่ไปกลุ่มแรกก่อนใครที่ร่างกายแบบหมายความว่าแข็งแรงตอนนี้ยังไม่ได้บาดเจ็บอะไรอ่ะให้เดินทางนำไปก่อนเพื่อที่จะไปเตรียมอาหาร
ใช่ แข็งแรง อืม ใช่เตรียมกางเต็นท์เตรียมอะไรทำอาหารรอเพื่อนอะไรเงี้ยซึ่งเป็นความคิดที่ดีอืมใช่
ใช่ ทีนี้ก็เป็นใช่ใช่ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาได้ดีจะได้ไม่ต้องมานั่งไม่ต้องมาเดินรอกันมันไม่งั้นมันจะช้าไปทุกอย่างอ่ะก็เป็นสี่สาวที่ไปก่อนมีน้องต้วนน้องฟู่จิง
อืม อืม ใช่ๆน้องต้วนฟู่จริง
เหมยฉี
แล้วก็ชาวเย่
ชาวเย่
ใช่
เมิ่งเจียได้ไปไหมกลุ่มแรก
ไม่นะ
ไม่ใช่ไหมอ่าแก๊งนี้ไปก่อน
ใช่ไหม อืมฟู่จริง
อืม
ชาวเย่เหมยฉีแล้วก็ใครนะ
น้องต้วน
เออต้วนอืม
นั่นแหละไปถึงก่อนน้องก็พากันเตรียมของเตรียมอะไรซึ่งรอบนี้อาหารน่ากินมาก
อืม
เมิ่งเจียก็รับเป็นแม่ครัวนะคะในการรับบท่ทำข้าวอบ
ใช เออ
ข้าวอบน่ากินมากอ่ะ
มันคล้ายๆกับข้าวมันไก่บ้านเราว่าใส่มันเหมือนกับใส่น้ำอะไรไปนิดหน่อยอ่ะเหมือนน้ำเหลืองๆอ่ะมันอะไรหรือเปล่าหรืออะไร
เห็นน้องใส่เป็นเหมือนพริกเผาอ่ะ
เออพริกเผาด้วย
มันจะเป็นเหมือนน้ำเหมือนน่าจะเป็นที่ปรุงรสเหมือนมาม่าเหมือนที่ปรุงรสมาม่า
อืม น่ากินมากแล้วก็แบบ
แล้วก็ใส่ทุกอย่างที่มีแหละเขาว่าก็อาจจะไม่ได้เป็นสูตรตายตัวก็คือมีซองมีเครื่องปรุงมาม่ามีน้ำมันมาม่าอะไรก็ใส่ลงไปหรือเปล่า
อืม อ๋อ ทำเท่าที่มี
เขาคิดว่านะอาจจะไม่ใช่เป็นสูตรอะไรมากมายแต่ว่ามันอร่อย
อร่อยเฉย เออ
แล้วก็มีใส่พวกเนื้อสัตว์เข้าไปมีใส่แบบอะไรเข้าไปอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วก็มีหม้อไฟของฟู่จิงเนาะ
อู้หม้อไฟน่าซดมาก
เออ
เข้ากันมากเลยแบบ
เออ
กินข้าวแล้วก็มีน้ำซุปแบบ
เออ
แซ่บๆมีแบบในน้ำซุปอะมีพวกแครอทมีมันฝรั่งโอ้โหอันนี้สวรรค์มากเลยเน้นแค่นี้ก็ได้บิวสำหรับบิวนะถ้าแบบไม่ต้องมีเนื้อสัตว์ก็ได้นะเอาจริงๆมีแบบมีน้ำซุปมีผักเยอะๆอะไรเงี้ยชอบ
เออ ใช่ <chuckles> อืม แล้วก็ตบด้วยชาไข่มุกของซวนอี
ของน้องส่วนอีนะคะอุ้ยน่ารักน้องแบบ
เออ
เตรียมมาด้วยอ่ะคือถือว่าเป็นแก๊งที่ได้กินอาหารดีนะในการที่
ใช่ อยู่ทะเลทรายมีชาไข่มุกให้กินคิดดูดิเออชานม
<laughs> ถือว่าน้องๆมีความเตรียมพร้อมมากถ้าเป็นเราเราก็จะหอบแค่มาม่าไปกับไข่
ใช่ อ่าใช่ใช่ใช่
เราก็จะเอาง่ายที่สุดอะ
เออ
แต่น้องๆถือว่ามีอะไรที่หลากหลายได้มีแล้วก็ทุกอย่างดูราบรื่นมากแบบไม่วุ่นวาย่วันที่สองอะทุกคนแบบมีหน้าที่ชัดเจน
อืม ใช ใช่
น้องน้องตัวเล็กๆน้องอะไรนะ
น้อง ชื่อน้องอะไร อะไรวะ
น้องก็ไปรับหน้าที่ไปเป่าลมให้เพื่อนๆนะ
อ่าอ่าอ่า
ก็คือรับหน้าที่ไปปูที่นอนไปกับมิมี่ก็ไปเป่าลมไปอะไรแล้วก็แล้วก็มิมี่ก็ไม่สบายเนาะท้องอืด
อืม ใช่ อืมเหมือนท้องอืดแต่ก็ได้กินยาแหละพูดไม่ใช่พูดจริง
ใช่
จื่อหนิง
จือหนิงไปดูแลโอ้โหรับบทพยาบาลเลยคือน้องโอ้โหตรวจทุกอย่างตรวจไข้จับ่ชีพจรนู่นนี่โอ้รับบทแบบ
หา เออ ใช อืม ดีมาก
จริงจังดีมาก ก็น้องก็น่าจะไม่สบายหนักแหละก็เลยไม่ได้มาร่วมกิจกรรมกับเพื่อนก็เลย่ไม่ได้เห็น
ใช
moment นั้นของน้องไม่เป็นไรเดี๋ยวก็คงจะมีในอนาคตนะคะก็มี
เออ
moment รอบกองไฟของน้องๆมิตรภาพน่ารัก
อ่า ใช่การแสดงต่างๆเนาะ
ใสสดใสโดยเฉพาะซันนี่เจ้าซันนี่ของเราทะเลนมาก
อืม เออ <chuckles>
เป็นตัว entertain ได้ดีมีมี่อย่างเงี้ย
เออ ใช
เอ้ยไม่ใช่มี่มี่ยามี่ยามี่ก็เป็นคน
อ่า
entertain อ่ะจับไมค์เอาไมค์มาด้วย
อืม
เป็นพิธีกร
แล้วก็สังเกตเห็นนะ EP นี้นะ
อืม
น้องชาวเย่เป็นคนที่ค่อนข้างขี้เล่นนะ
อืมอืม
เนาะไปเล่นกับส่วนหนีแล้วก็มีเล่นตลอดกับทุกค่นเป็นแบบเหมือนตัวนำเล่นอะไรเงี้ยเออ
ใช น้องเป็นคนขี้เล่น เป็นคนแบบคล้ายๆแบบเขาเรียนสนิทกับซันนี่เป็นคนคล้ายๆซันนี่ขี้เล่นเหมือนกันใช่
อืม ใช่ ขี้เล่นขี้เล่นเออ
แล้วก็มีการแสดงของน้องๆแล้วก็ของพี่ๆคนในท้องถิ่นได้ทำกิจกรรมร่วมกันก็น่ารักอ่ะ
เออ ใช่ อืม
ได้เห็นมิตรภาพคือเขาก็ทำให้เราเห็นว่าเนี่ย ความลำบากอ่ะมันจะมาแบบมันจะทำให้เห็นว่าใครเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันจะภาพถ้าผ่านจุดนี้ไปมันจะรักกันมากขึ้น
อ่า อ่า
อย่างเราจะเห็นว่าบางคนน่ะก็ยอมเสียสละเพื่อเพื่อนๆที่จะทำอาหารทำอะไรให้
ใช่ใช่
บางคนเหนื่อยก็ไม่เป็นไรก็พักอะไรเงี้ยใครไหวก็มาทำช่วยกันอันนี้น่ารักมาก
อืม อืม เนาะน่าจะสนิทกันมากขึ้นตอนนี้
ใช่ จะทำเนี่ยแหละดีแล้วที่น้องๆมีกิจกรรมพวกนี้มันทำให้น้องได้แบบเรียนรู้ซึ่งกันและกันได้เรียนรู้นิสัยใจคอของคนที่จะทำงานร่วมกันไปอีก2 ปี
อ่า ใช่
ใช่คือตอนแรกอ่ะอาจจะยังจูนกันไม่เข้าคนแต่ละคนนิสัยไม่เหมือนกันใช่แต่พอ
อ่า แมน เออใช่
<laughs> มาอยู่ด้วยกันแล้วอ่ะแต่ละคนมันก็จะเห็นความน่ารักออกมาว่าใครเป็นคนยังไงมีจุดเด่นยังไงออกมา
<laughs> เออ อ่า อ่า ใช่ใช่อ่า
วิธีเอาตัวรอดอะไรอย่างเงี้ยของแต่ละคน
ใช่
เนาะ
แล้วตอนนี้ยังเพิ่ง2 EP แล้วยังได้ครึ่งทางเองนะ
ใช่
เนาะกว่าจะไปถึง
เนี่ย อยากเห็นตรงที่มันถึงแบบ
เออที่เขาไปรวมกันนะมีหิมะด้วยเหรอ
หิมะนะ หิมะจ้ะมันมีหิมะด้วยเขาว่ามันจะต้องลำบากมากแน่ๆอยู่ใน
เหรอ
intro ไงมันจะมีปีนเหมือนเขาเอเวอเรสต์อ่ะแล้วก็ไปเสียบธงอ่ะ
หรือว่าคนละที่หรือเปล่าเพราะว่า
ไม่แน่ใจแต่ว่า
เพราะเห็นว่าใน intro มันมีป่าด้วยนี่อาจจะคนละที่หรือเปล่า
เดินไปเรื่อยๆหรือเปล่า <laughs> ก็เขาบอกว่าถ้ามาทะเลทรายนี้เราเห็นเขาเกริ่นมาไงหรือเปล่าถ้า
ไปคนละที่ <laughs> ไม่อันนั้นนั่นเหมยฉีอาจจะแบบพูดถึงว่าถ้าสมมุติถ้าเราเห็นจริงๆนะ
เห็น หิมะ
เออเราจะได้เจอกับรักแท้หรืออะไรเอ้
รักแท
อ
ไม่รู้นึกว่าจะเกริ่นมาว่าต่อไปน้องๆจะได้เห็นหิมะตกในทะเลทราย
ไม่น่าใช่ อาจจะไปคนละที่กันหรือเปล่าเพราะว่า
ต้องมาลองดูว่ามันจะไปจบที่ตรงไหนที่
ใช
EP ไหนหรือว่า
่
ทะเลทรายไปจนสุด EP เลยเหรอไม่น่าใช่อะเนาะน่าจะไปสุดที่
ไม่
EP ไม่3ก็4อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่เพราะต่อไปเขาอยากดูในป่ามากเลยเขาชอบป่าอืม
ก็ EP ต่อไปเราไม่ได้ดูตัวอย่างนะคะทุกคนเราจะได้แบบจะได้ว้าวทีเดียว
ใช่ อืม
ก็เลยไม่ดูเนาะ
เนาะ
มีอะไรอีกไหม
น่าจะประมาณนี้
ประมาณนี้นะคะสำหรับ
ครับ
EP นี้ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามเป็นกำลังใจให้เรากับคอน่เทนต์ของน้องๆ
ใช
Rocket Girl ด้วยนะคะไปยาวๆ
ครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยทุกช่องทางครับผม
ใช่
ตามนี้ครับผม
ตามนี้เลยนะคะ
Facebook IG Twitter แล้วก็ YouTube ช่องหลักนี่เอง
ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าใครอยากสนับสนุนเราเพิ่มขึ้นไปอีกด้วยการสมัครสมาชิกนะคะก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาเพื่อรับสิทธิพิเศษ
ใช่ ก็คือมีอีโมจิแล้วก็คอนเทนต์ต่างๆเนาะดูก่อนใคร
ใช
แล้วในอนาคตอาจจะได้รับสิทธิพิเศษดูคอนเทนต์
่
Exclusive จากพวกเราทั้งสองคน
ใช่แล้วค่ะยังไงก็มาเจอกันใน Discord เนาะสมาชิก
ใช่เออว่ะลืมบอกไป
เรามีอะไรใน Discord ทุกคนต้องตามมานะคะ
ใน Discord มีอีกสังคมสังคมหนึ่งที่เราอยู่ด้วยกันให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นครับผมเนาะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็มีอะไรพิเศษนะคะมีอะไรพิเศษมานะคะสำหรับสมาชิกต้องพิเศษอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ต้องมาดูเองนะ
นะคะโอเคค่ะฝากทุกคนด้วยนะคะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจบคลิปค่ะเจอกัน
ครับผม
EP หน้านะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ